Say ah.
สองมือกราบลงที่ตรงกลีบหอยคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ คราวที่แล้วเราเล่น The List ไปแล้วเราลองเล่นตัวที่เราไม่เคยเล่นเลยสักครั้งเดียวนะคะ ก็คือ the knight นะคะ เป็นตัวที่อันนี้คือเล่นครั้งแรกพูดตรงๆนะเล่นไม่เป็นเลยหรอก <laughs> perk ที่เอาไปก็ลองเป็น perk ใหม่ๆดูนะคะ ก็คืออันนี้อันเดิมนะ กระทืบแล้วก็ทำให้เกิดระเบิดปั๊มๆนะคะ 20% กับเครื่องนะคะ แล้วก็คืออันนี้ เวลากระทืบเครื่องเรามันจะเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตที่ยืนอยู่ในระยะนะคะ นะ ก็กระทืบออร่าอย่างที่เขาเรียกกัน อันนี้ก็คืออาหังการอะอยากรู้เหมือนกันมันคืออะไรนะคะ ก็คือเวลาเราโดน stun เนี่ย คือผู้รอดชีวิตจะติดปลอดกำบัง 15 วินาทีนะ ก็เลยไป combo กับอันนี้นะคะ ทนทายาทแต่ว่าเรามีแค่ขั้นหนึ่งเนี่ย เพราะว่าเราเพิ่ง up มาได้เลเวลเท่าไหร่เองอะ ก็จะติด stun น้อยลง 40% นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ add-on เราจะเอาอันนี้ไปละกัน เราจะเขาเรียกว่าอะไรนะ buff ผู้มือลอบสังหารมาเลยละกันนะคะ ก็คือเวลาเราเรียกมาแล้วเนี่ย ผู้ลอบสังหารผู้รอดชีวิตที่อยู่ในระยะ 8 เมตรของผู้ลอบสังหารจะติดเปิดเผยตัวตนนะคะ 8 วินาทีเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็คือ cooldown หลังอัญเชิญมือลอบสังหารลดลง 20% นะคะ เราก็จะไปทำภารกิจอันนี้ด้วยก็คือเราอยากจะตีคนที่เห็นออร่าเนี่ย นะคะ เริ่มกันเลยดีกว่า เราจะได้รู้กันว่ามันยังไงกันแน่นะคะ ไปเจอกันในเกมค่ะ อีหอยนี่มันเซตด่านมาด้วยนะคะ ลงฆ่าสัตว์เน่าเบ็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ๊ยตายห่าละชีวิต แล้วตัวลอบสังหารมันคือตัวไหนล่ะ ตัวนี้เปล่า ตัวนี้ปะ <laughs> นี่ไงอัญเชิญมือลอบสังหารก็ ปล่อยไปเลยปะ อุ๊ยมันกระตุกอะไรอ่ะ กระตุกอะไรอ่ะ ไม่มีไม่มี กระตุกว้าย แรงมากมันติดหอยตรงนั้นด้วยอ่ะ มันเจอเหรอ เราจะเอามือลอบสังหารอย่างเดียวไง รอก่อนเคส รอก่อน ย่อย อุ้ยตัวนี้ เร็วมาก เจอลูกน้องกูค่ะ อย่ามาลายเดียวกันซิ ไม่ได้ จะมีใครมาผลักไม้ใส่ฉันหรือเปล่า อุ้ยทำไมตรงนี้ไม่มีเสาเลยเหรอ อ๋อนี่ไงเสา หาเสาไปเจอ เล่นยากชิบหายเลย ไปดูอันนู้นซิ คือมึงหนีไม่พ้นหรอกค่ะ ลูกน้องฉันทะลุไม้ได้ค่ะ ตามไปก่อนค่ะ ไปไหนละ ความจริงเราให้ตัวอ้วนมันไอ้นี่ได้นะเนี่ยกระทืบให้อ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้ถ้า เหมือนมีใครอยู่ตรงนี้เลย อุ้ยเล่นยากมากค่ะคุณน้า เล่นยากเกินไหมล่ะ เออ ตัวนี้เล่นยากมากเลยอ่ะ แต่ถ้าคุมโซนดีๆน่าจะเก่งเนาะ อู้ตาย เหลือ2เครื่องแล้วนะคะ โอ้ยเดินติดเดินติด ไล่ตามไอ้เจคไปอีกแล้ว <laughs> จูกยากเนาะอีเนี่ย วุ่นวายมากเลยอะไอตัวเนี้ย ทำไมอีนี่เจ็บล่ะ ทำไมอีนี่เจ็บ เรายังไม่เคยเจอ Sable Ward เลยนะ เอาเครื่องนี้เลยค่ะ ผู้ถือกุญแจ ไม่มีเลยอ่ะ อยู่เครื่องไหนกันจ้าหนู เครื่องนู้นหรือเปล่า เจอละ เออเห็นนะ <laughs> เปิดเห็นนะขึ้นนะ อีเครื่องนี้ได้เยอะชิบหายเลย เครื่องนี้เป็นยังไงจ๊ะ กระทืบไปเลย อุ๊ยเดินติด กระทืบบ่อยๆก็ไม่ดีนะเธอ บางทีมันจะปิดเครื่องอ่ะ E Entity อ่ะ สารแน่รู้ดีไง นั่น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  โอ้เกือบโดน2ฮิตเลยนะเมื่อกี้ รีบไปหน่อย รีบไปหน่อยรีบไปหน่อย รอก่อนเจ๊ก กระทืบไปนี่ก่อน ล้มไปเลย <laughs> น่าเศร้า ฉันจะฆ่าได้สักคนไหมก่อน ตอนนี้เครื่องอยู่ไหนบ้างแล้วเนี่ย เครื่องอยู่นี่กับอยู่นี่ อยู่นู้นอันหนึ่งโอ้โหไกลมาก เห็นมาเดินไปทางนี้ โอ้ แรงมาก มึงไม่เห็นได้ยังไง อีผี <laughs> เมื่อกี้วงมันไม่ใหญ่พอเหรอ วงเล็กเกิน มองไม่เห็นเลย รีเบคก้า <laughs> โคตรโกงเลยฮะ ไหนจ๊ะ อีเซเบิลนี่ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย โอ้ตาย อุ้ยเห็นด้วยที่อย่างนี้เห็นย่า ที่อย่างนี้เห็น มันหนีไปเร็วจังเลย ประตูมันอยู่ไหนบ้างเนี่ย ประตูอยู่นี่ เปิดไปแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวให้องครักษ์ไปดู อ๋อยังนี่ เดินไปทางนั้นก็โดนนะสิ <laughs> น่าเศร้าจัง แย่เลยนะเจคนะ ไปแขวนใกล้ประตูให้ไหมล่ะ <laughs> ทำไมไอ้เล้าหมูนี่มันอยู่ใกล้ประตูจังวะ โอ้ยหยิบไม่ทัน <laughs> อย่า <laughs> ชีวิต แหลกนิดหน่อยถึงปานกลางนะคะ อุ้ยสนุกมาก เล่นตัวนี้ก็คือแบบว่าเลิศอยู่นะ เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็ the Knight นะ ฉันรู้สึกว่าสนุกดีนะ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าเวลาฉันเล่นเกมแบบนี้ แล้วก็เป็นฆาตกรก็จะเงียบนิดนึง เพราะว่ามันเพ่งสมาธิอะเนาะ ต้องขอโทษคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ ถ้าเผื่อแบบว่ามันไม่เงียบแล้วก็แบบไม่ entertain อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ขอฝึกฝีมือนิดนึงในการที่จะว่าเล่นไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยได้นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันได้นะว่าดิฉันเล่นพลาดเล่นผิดตรงไหน มี perk อะไรแนะนำบ้าง ก็คือมีแค่นี้แหละ แล้วก็สนุกดีนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะคะ อยากได้ตัวอะไรก็บอกมาได้นะ แต่ว่ามีน้อยตัวนิดนึง <laughs> นะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนหลายรอบแล้วสวัสดีค่ะ ต่อไปอยากเล่นซีโนมอร์ฟวะ